คือถ้าเรื่องจริงนี่คือเนาะ ต้องตบอีผัวก่อนอี
ตบหัวจริง
จริง
จริง
เปลี่ยนไม่ซ้ำหน้าเลยกูตบแม่ง
อืม
แต่ละคน
เลย
Okay.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรา แฮมา
แฮมาดู
เย้ กูใส่เอฟเฟกต์ให้หมดแล้ว
โอเคขอบคุณมากค่ะ
จริงไม่ต้องใส่ละ
มาคลิปนี้นะคะดิฉันก็ขอนำทุกคนลงภาคใต้ค่ะมาดูเพลงใหม่ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นซึ่งชื่อเพลงว่า
เอาเขาเป็นคนใต้เหรอ
อืม
ใช่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะโอเคชื่อเพลงว่าตบ
สำเนียงใต้
สั่งสอนค่ะ
อุ้ยแรงมาก
ที่เขาไอ้นี่แน่เลยอ่ะเหมือนเขาโพสไอจีหรือสักอย่างแน่แหละ
รอ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดว่าอ๋อโปรโมทเพลง
อ๋อ
ตอนแรกนึกว่าขาเตียงหักแล้วหนึ่งเพราะว่าเป็นรูปแบบอารมณ์แบบว่าเออจะบอกอีกกิ๊กเล็กกิ๊กน้อยอะไรเงี้ยอย่ามายุ่งกับแฟนพี่นะอะไรเงี้ยตอนแรกนึกว่าเป็น
อ๋อ
อืม
อย่างนั้น
แล้วดูแล้วดูหน้า
Okay.
อืม
ปกแบบเชิดนะแบบ อันนั้นเกินก็เชิดอยู่
จริงเหรอ <laughs> ป่ะ
<laughs> ไปดูเลยเนาะ
งั้นเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ
ว้าย
โอ้ย
อุ้ย เพลงก็คือดู
อุ้ย
ไอ้
สนุก
โดน
นี่ก็คือเม
ด้วยนะ
ราดหัวแล้วหนึ่ง
ย่าซันซัน
เขาต้องคิด
เอ้ยเมย่าเออ
ชอบชุดเมย่ามาก
ชุดนางแซบเนาะ
ทีมเมียหลวง
เออ
ที่แม่หลวง
ทีมเมียหลวง
อย่ามาบอกรู้เท่าไม่ถึงการอย่ามา
ค่ะเนี่ยสามีนาง
สาบานว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
เออ
รู้ทั้งรู้ว่าเขามีเมี
นะ
<laughs>
ยแล้วก็ยังไม่คงไม่แคล้วยังอยากอีเล่นกับไฟ
ยังอยากอีเล่นกับ
อุ้ย
หน้าตาก็ดีทำไมไม่
ไฟนะ
<laughs> ทำเป็นเนียนไม่รู้
หาผัวใหม่ ฉันอยู่ดีๆมาทำให้เป็นเรื่องใหญ่รอแป๊บรอเดียวใจ
ว้าย
จัดให้ยิ่งใหญ่แน่นอน
ส่งสายสืบ
ไปแล้วไปแล้ว
แค่อยากเจอสักครั้ง เอาให้มันไปสักครา
<laughs> เมย่า
เออ
ให้ลบบ้านไม่ถูกทาง
<laughs> อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ให้ครวญครางเหมือนหมา
อุ้ย
ผู้หญิงอย่างเธอต้องโดนตบสั่งสอนจะ
เอ้ย
ว้าย
ได้ไม่อ่อนไม่อ่อนไม่ต้องไปนอนกับพวกค
ตบผัวด้วยสิ
<laughs> ตบหัวด้วย
น รู้ทั้งรู้
จริง
ว้าย
ว่าพวกเขาก็ยังปืน
เอ๊ะ
ในแชทปากดีว่าพวกพี่มาทุกคืน
ว้ายเมย่า
<laughs>
กับด้าม
วะ
เพื่อนเพื่อนขอ
ปื น เอาให้ยืนไม่ได้รู้เท่าไม่ถึงการเก็บคำนี้เอาไว้ถ้าคิดจะเล่นกับไฟ
นี่ไงนี่ไง ตบแล้ว
ไปแล้ว
อ่ะ
จับไว้อย่าอ่อนแอ รู้ทั้งรู้ว่าพวกเพื่อนแท้ๆไม่ต้องทำเท่ามาบอกเห็นพี่เมียแกเดี๋ยวตบให้หน้าแย่ ยิ่งแกก็ยิ่งมัน
เดี๋ยวตบไม่ได้เลย
หลักยกขอบพวกชาวบ้านถ้าหน้าไม่ดานคงทำไม่ได้พวกใครใครๆก็รักมาทำกิ๊กกักเดี๋ยวตบหน้าง่ายอย่าทำให้ผีต้องรายเดี๋ยวโทกตบตาย
เออ
ผีไม่รับประกันน้องเฮ้
น้องเฮ้อ
อ
เออ เมย่า
เออ
ว้ายว้า
อ่ะ
ว้าย
ย
ก็คือยังไม่ได้ตบสักที
เนอะ
ชุด
โดนแต่พวกตัวเอง
ตบไม่โดน
<laughs>
ก็อยากเจอสักครั้ง เอาให้พังไปสักครั้ง
<laughs> ว้ายว้าย
ให้ล็อกบ้านทุกทาง
เออเออ
นี่มันเหมือนพวกเราเลยเนาะ
เออ
ครางมือวาง
จริง
เมียน้อยอย่างเธอต้องโดนตบสั่งสอนจะได้ไม่
เอ้าเอ้าเอ้าวู
เออ
อ่อน้ไม่อ้อนไม่ต้อง
เออ
โอ้ย
ไปนอนกับผัว
ไทยอินแล้วหนึ่ง
ไทยอินไทยอิน
รู้ทั้งรู้ว่าพวกเขาก็ยังฝืนในแชทปากดีว่าพวกผีมาทุกคืนเดี๋ยวตบกับดาม
กีตา
มีสามรส
ปื น
จริง
เอาให้ยืนไม่ได้
เอาแล้วเล่ามีแล้วเล่า
รู้เท่าไม่ถึงการเก็บคำนี้เอาไว้ถ้าคิดจะเล่นกับไฟจำไว้อย่าอ่อนแอ
เปลี่ยนคนใหม่ด้วยนะ
จริง
จริง
<laughs> หมายถึงผัวใช่ไหม
กลัวพวกเพื่อนแพ้ ไม่ต้องทำท่ามาเห็นพี่เมีย
ว้าย
อ่ะ
แกเดี๋ยวตบให้หน้าแย่
เออ
ยิงแกก็ยิง
หนีเฉยเลย
เดี๋ยวตบให้หน้าสั้น
ว้าย
เดี๋ยวยันให้ตายโหง
เออ
ว้ายตายห้อง
อีผัวนี้ก็คือหลายคนเนาะ
จริงว้าย
จริงถ้าจะขนาดนี้นะ
ว้า
<laughs>
โอ้
ย
ว้าย
โห เต็มที่เหมือนกันนะคนนี้
จริงแสดงดีว้ายก็คือเมย่าได้
ว้าย
ที่รัก
เมย่
ต่อ
ก็คือได้กับเม
า
ไปเขาจะไม่นอกใจตัวเองแล้วนะ
ย่า
จริงนะคะพี่ยิว เฮ้ย ทำไมอ่ะเมื่อพี่ยังบอกว่าหนูน่ารักมากเลยแล้วพี่ก็ให้อาหารหนูเต็มปากเลยมากเลย
อาหารอะไร
ทำดีมากเมย่าต่อไปฉันฝากสั่งซ่อนผู้ชายคนนี้ด้วยนะ
พูดแล้วนะ งั้นฉันเอานะ เฮ้ย
ไข่อือง่ายมันตาถือ
เรามาสนุกกันต่อเถอะ
<laughs> จบ
<laughs>
อ้าวพวกเจนนี่ได้กู พวกเจนนี่ได้กูแล้ว
อะไรนะ
หัวเจนนี่ได้กูแล้ว
เขาพูดว่าอะไรนะ
อย่างเธอต้อง
โอ้เจนนี่
อ๋อ
โดนตบสั่งสอนจะได้ไม่อ่อนไม่อ้อนไม่ต้องไปนอนกับผัวคนอื่นรู้ทั้งรู้ว่าพวกเขาก็ยังฝืนในแชทปากดีว่าพวกพี่มาทุกคืนเดี๋ยวตบกับด้ามปืน
คือถ้าเรื่องจริงนี่คือเนาะ ต้องตบอีผัวก่อนอีดอก
ตบ หัว
จริง
จริง
เปลี่ยนไม่ซ้ำหน้าเลยกูตบแม่ง
อืม
แต่ละคน
เลยสัส
<laughs>
inner inner
อินเนอร์มาแรงมากเอา
คือถ้าถ้าเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันคงไม่ได้ขำแบบนี้เนาะ
จริง
มันแบบมันไม่ตลกอ่ะนึกออกปะ
จริงอันนี้เขาทำให้ดูตลก
เครียดเออ
เออ
อืม
ใช่
เครียดร้องไห้อีดอก
จริงๆถ้าต้องแบบไปตามตามอะไรอย่างนี้มันก็ไม่โอเคป่ะวะ
เออ จริง
เนาะเสีย
ก็เนี่ยตอนหลังก็คือนางก็ทิ้งไปเลยปะ
อืม
ใช่ไหม
ปล่อยเลยอืม
เออ
ฝากสั่งสอนผัวพี่ด้วยนะ
ก็คือเพื่อนได้เอง
อืม แต่คนคนสุดท้ายปะเล่นใหญ่มากปีน
Okay.
จริง
ปีนแอร์
อ๋อ
จะหนีจะหนี
โหน
ตอนตอนที่เขา
โหนจริง
ตอนที่เขาไอเนี้ยคว่ำลงมา
เออ
โอ้โห
เออ
แล้วคือขามาอันนี้นะพาด
สุดๆจริงตอน casting ก็คือ
จริง
ชนพอดี
ใครใครตีลังกาได้ก็คือได้นะ
เนาะนั่นแหละเน้นตลกเอาแบบดูเพลิดเพลินเฉยๆไม่ต้องเอาประเด็นมาแบบมาคิดจริงจังเนาะเพราะว่า
จริง เครียด
อืมอืม
ประเด็นมันเครียดอะเอาจริงเนาะคนที่ไม่เกิดกับตัวก็อาจจะไม่ได้รู้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เนาะเออเออ อืม
ก็ฝากติดตามผลงานนะคะของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอ่ากับเพลงใหม่นะคะชื่อเพลงว่า
ได้หมดทั้งหมด
ตบสั่งสอน
ไปดูได้ใน YouTube ของเจนนี่เลยค่ะ
ใช่แล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรา HaeMaDuu ได้หมดไม่ต้องสดชื่นก็ได้
Okay.
เนาะทั้งสี่ช่องทางเลยมีทั้ง YouTube TikTok Facebook แล้วก็ Twitter
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไปใจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเมาส์แห่ไปกินแห่ไปเล่นหรือว่าแห่ไปเล่าอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
โอ้ยิ่งย่างเธอ